มาแล้วมาแล้ว
โอ้สุดตีนเลย
ท่านเชิดไป
นี่ โอ้เสียดายตอน
มันได้ห่อเลย
ห้าปาด
ตอนมัน ตอนมาถือไปท้ายเอานะตอนว่าหูว่ามันสิถือหรือไปท้ายเอา
โอ้ย
โอ้ย
ความไทยหำเอ้ยนี่สิบหกเส้นบ่ได้ตัวนี้มานี่น้อย
<laughs>
นี่กูตัว
ฮะ
ตัวก็จะเป็นบ่
บ่ตายปลอม
ตัวนี้มันจะสิรอดแล้วนะนี่
ทางยานฝึกมานอีกตัวหนึ่ง โอ้ยนี่เห็นปะสามตัวมีแตะปลาโจกโอ้ยหาปลาตัวอื่นมีแตะปลาโจก สุดอยู่บ่ <coughs>
ตั้งอยู่สองสามตัวแน่มองหน่อย ป้าดูป้าสก้าป้าป่าตี
ฮัก ปลาปากเป็นมีสุราเห็นแต่ปลาโจกเดี๋ยวนี้
อืม
ไหลมองหาอยู่หากินโอ้ย ไหลมองหาปลาโจก ฮะ โอ้ย เป็นปากวะเนาะ คอนใหม่เยอะ
บ่มี
ฮะ
เฮ็ดหยังเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ติดตีน
นี่ โอ้เสียดายตอน
ห้าปาด
ตอนมัน ตอนมาถือไปท้ายเอานะตอนว่าหูว่ามันสิถือหรือไปท้ายเอา
โอ้ย
โอ้ย
คนไทยทำเอ้ยนี่ สิบหกเซนบ่ได้ตัวนี้มานี่น้อย
<laughs>
ฮะ บ่ไปปอ
ตัวนี้มันจะสิรอดแล้วนี่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องนี่แล้ว
<laughs> สันเดีย
เอาไว้เอาไว้เพิ่นปัดแลนเอาโลดนะ
บ่เห็น
บ่เห็นบ่
ออกตัวแรกกูมือในป่า
คนประมาณนั่นแหละ โอ้ยใหญ่กลัวเลย
อ๋อใหญ่กลัวแล้ว
แต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่กลัวตัวน้อยน้อยกลัวอีก
อันนี้ปลาน่ะบ่ใส่ เออ ตัวนี้นี่ใหญ่กลัวใหญ่กว่าหลาย
แกงมอง
นั่งอยู่ก็มี
นี่
ถ่ายลงแน่
เพิ่นขึ้นมาวงยานเพิ่นก็มาอีกตัวหนึ่ง โอ้ยนี่เห็นปะสามตัวมีแต่ปลาโจกโอ้ยหาปลาตัวนี้มีแต่ปลาโจก
ตายโลดแน่
มองต้นกระมันกันได้ มอง
คือเก่าแหละ
ตัวเองกำลังมานสองตัว อืม สองตัวสองตัวมานแล้ว สิได้แต่ต้นถือไปถือกล่องเนาะ
ถือก็กล้องตัวได้
บ่
ตัวกล้องบ่ตัวตัวนี้หรือบ่
คือตุ๊กตาที่ซองหมดพันเจ้าจริงบ่ได้
เออกันเป็นพันแล้วนะ
มันจะพัดมีแต่ตายหมด
สิบสองบ่สิบเอ็ดบ่คืออะไรสิบเก้าบ่
เก้าเซน
เก้าเส้น
บ่บ่ตัวใหญ่ก็บ่ได้
บ่
ไล่ตัวเมียไปถือมาไล่ตัวน้อย
เป็นน้ำมอง
ไล่ไล่ตัวมองหน่อยซ่องรองพี่โป้เลยนะ
ได้ได้หมด
มาแล้วมาแล้วสองโต๊ะ โอ้เกือบตา จะได้ตอนถือไปไทย กูติ ลาลาย
คนสวยมั้ย โอ้ ป้าตัว
โอ้ปลาแค่หน่อยเออ
เอ้ย ป้าตัว
เอ้ยโทรหาข่วยก็บ่ ปลาแค่ นี่
ป้าตัวเล็ก
ปลาขาวหน่อย
อ่ะ
อ่ะปลาหน่อยก็ถืออีกบ่นี่
ทำมา ความประมาณเนาะ
อืม
ก็แค่นั้นยังคือหมด
โอ้ผามัน สองสามโลเสียโลบ่เนาะ
เออ ไปหัวมันขั้วมือเลย เดี๋ยวมองมันทับลาย ไปหัวขั้วมือ เออ มันจะเป็นยังไง สร้างกูใส่สร้างกูได้ไว้บ่กูหลอกเนาะ
เออ แต่เดี๋ยวจานชายกำลังจะออกไปได้หนึ่งนะขอแล้ว
ที่เฮียนได้หากินทางเรือขล่ำใช่ป่ะ
อืมประมาณ
ประมาณ
ว่าจะได้ค่อยกับลุงแองแซงหมดเลยเคาะบ่ได้
ใช่ปลาแข
มาแล้วพอเขาจะตั้งเลย จับไปลูก
นี่ปลาแขนี่
เดี๋ยวจะข้าบ่นบ่
ตัวช่องนี่
มองมันมาข้าววัตถุไป
เนี่ยจะได้ตัวหนึ่งป่ะ
สั่งโตคุมใหญ่
บ่ กูจะได้ตัวหนึ่งนี่เนาะ มา
ไปป้ากูแล้วจับไปลูกนะชื่อนี่ บริกินเราเรื่องเออกับจ่าศิลานเลย
คนเด้หายิ่งหน่อยที่จำหายแน่
คือคือตะกองเลย
ฮะ
หายิ่งหน่อยจำหาย ได้ช่วยดีแล้ว
ไอ้ประแขพันจะสิบหกสามหก
อืม
ก็ตอนนั้นตัวใหญ่ทำไม
ได้ปลาแขกับปลาแขโทรหาข่วย
โอ้สำนักน้อมก็ได้เลยสนั่น จะเอาคอยทอยะ
นะ ยังพ่อจะใช้วา
คนประมาณจะเอาเถอะ
จักแม่นอีช่างโอ้
ลี่แหละ มันได้สองล้านป้าได้ใช้ผมว่าค่าคลิปนี่เป็นว่า
บาทนะ
โอ้ยายสองตัวบ่ยายนี่
ไป
สองตัวพระเจ้าตัวนึงก็ป้าน่ะ
ค่ะ
แค่
มันมานขาบนหมอง
อืมมันใหญ่เด้สหาบ่
คนมาน
สามสิบ
สามสิบนี่ขาดเลย
อืมใหญ่สุด ระดับ ห้าโลสิบโลบ่จักดอก
เขาขี่เขาขี่หลายได้จับคือเอาคือทุกโคแล้ว
สาม สิบคนจับจะว่าสินี่
เขาคือทุกโคคือขี่หลายจับ
ฮะสิบคนจับ
อืมผมเป็นสิบจับสิบคนจับ
ให้กันเลยเนาะ
นี่
มันอยู่น้ำโธ่อย่างไร โอ้ย
เด้โอ้
เฮ็ดเอามาขาบใส่เอาใจใส่ดีหน่อย
มาดะมาดะ เดี๋ยวแรงแล้วแหละ
จากให้ระเบ้าตัวใหญ่จากเอาสามตัวพอแล้ว
เออเนี่ยมันแล้ว
เนาะ แม่นเลย
จากก็ได้หลายกว่าอีกสามตัว
คนบ่กินหลายเด้
เดี๋ยวไล่กว่าเอง
คนบ่กินหลายเด้เพราะกินเยอะ
ว่าฮะ
บ่บ้านใกล้เด้
เฝ้าดันเลย
หืม
อีปฏิเอาไปเอา
อันสิที่ลูกอันความแน่นี่
ก็สิเอาหาแล้วก็สิเอาหาแล้ว
นี่ความความตัวนี้แน่นี่